เอาเปลี่ยนอะไรก่อน
คะ
ไปเป็นใส่ โอบีลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาแผ่นรอง
อันนี้ลุกไป อื
เอาแผ่นรอง
ม อืม
เราจะมาแผ่นรอง
อ่ะลุกไป
ปุ๊บ
อ่ะวันนี้มานี่ยังมีตรงนี้เลย มีขึ้นมาเอามีเก่าลูก
เห็นไหม
อืม เดี๋ยวลูก นี่อย่าเพิ่งไปไหนลูก
พี่ยังไม่ยอมให้คุณท็อปทำ
ไม่ออก
ออกไหม
ไม่ออกแล้ว อืม
เออเนี่ยเออเนี่ยออกเนี่ยออกแล้วออกแล้ว
แป๊บเดียวลูก
ไม่ต้องดึงหัวให้มัน
ตอนนี้กำลังเอ่อ มีฉี่ อ่อนออกแล้วนะนี่ ได้ไหม
มันจะแบนว่าไม่ เอาไกลๆนะพี่ท็อป นี่นะ
เออ อ่ะน่าจะหมดแล้วล่ะมา แป๊บนึงนะลูกนะใส่ก่อนจะได้ สบาย แน่เรียบร้อยสูตรหมาไปนอน เริ่มเลยไปนอนลูกเราไปไม่ต้องไปไหนแล้วลูกมาเข้าที่นอนเลย เข้าที่นอนเลยดีกว่า ใช่ไหมลูก หนูจะนอนหนูจะกินน้ำเหรอ
มีสองที่นะ หรือว่าจะกินนี่ก็มั้ง
ลูกก็ เดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว เห็นไหม นี่มาเร็วเร็วนี่เร็วมา เร็ว ไม่ต้องออกเลยมานี่ อืม ไม่ต้องเลย เออนี่อะไรมา มาเร็วเร็ว นี่ที่นอนหนึ่ง ที่นอนสอง โอ้ย ก็เอาไปละไม่เป็นไรนะตอนนี้เขาก็คง สบายตัวแล้วก็ อยากจะ มองนู่นมองนี่หน้าประตู แล้วก็ให้เขาออกไปมีอย่างนั้น เปลี่ยนนาย มาแล้วมานั่งคุยกับพ่อนี่ก่อนแล้ว เอ๊ะวันนี้ก็เป็นอะไรก็งอนนะ ปกตินี่นี่จะอยู่ตลอด นี่จะนั่งแยกไปนู่นละ เปลี่ยนนาย ลูกมานี่มามาไอพรเอาไอ้แคบหมูก็ไอ้ตรงมุนนั้นมานี่ในกล่องอ่ะในกล่องเมื่อกี้ใส่ไว้ในกล่องถุงเดิมอ่ะ เมื่อกี้ลองไว้อ่านั่นแหละ นี่ลูกมา มา มันหลอกล่อได้แคบหมู อ่ะลูกมานี่ลูกมา มานี่เร็ว อืมมาเลยเนี่ยวิ่งมาเลยเนี่ย โอ้โห มานี่เล็กเร็วมาเร็ว มาหาพ่อนี่เร็วมานี่ มานี่เลย นี่ เร็ว นี่ เป็นไง นี่เดี๋ยว อ่ามาหาพ่อมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บขึ้นมาอึ๊บอ่ะโอเคโอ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 เค ไม่ไหวอะลูกไม่ไหวอ่ะ อ่ะ โอโอเคโอเคเอ่อ นะ ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ อืมอืมอืม เดี๋ยวนะ รักเอ่ยรักเคย ชื่นเชยชูใจ อืมอร่อยเหรอลูกหนูชอบกินใช่ไหม แต่พ่อเก็บไว้หนูกินนะอืม งอนอะไรพ่อวันนี้ งอนอะไรพ่อไหน บอกพ่อหน่อยดิงอนอะไร พอแล้วนะชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวหนูต้องอึอีกทีหนึ่ง ที่ให้กินเพราะหนูจะได้อึไง อืมเคี้ยว เสียงดังเชียวเสียงดังเชียวเสียงดังเชียว พอแล้ว พอแล้วลูก อืม พอแล้วพอแล้ว อ่าเดี๋ยวได้เวลาอึแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องละไว้นี่ พอแล้ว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 ไอ้ตูน อืมพอแล้ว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 ลูก ทานเยอะไม่ดีลูกทานนิดเดียวพอเดี๋ยวหนูทานอาหารเม็ดของหนูนะ อืมไปกลับไปที่เดิมลูกไป หนูจะไปไหนหนูอยากไปไหนก็ก็ไปลูก เออนอนตรงนั้นนะลูกเข้าที่นอนเลยไม่นอนวิ่งต่อ
ไปไหนลูกไปไหน นี่ไปไหน
ปล่อยเขาเดินอยู่แถวนั้นละไม่เป็นไร โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ประมาณสักเอ่อสองทุ่มนะฮะ สองทุ่ม เจ้าพ่อเปลี่ยนนายก็ จะ เขาเรียกว่ามอบโชคมอบเงิน โชคลาภให้กับพวกเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับสี่ล้านนะฮะ สี่ล้านดวงใจนะครับอันนี้ขอสองล้านเองนะได้มาสี่ล้าน สาธุอืม เป็นสำหรับพวกนี้ งอนพ่อต้องใส่ใช่ ปกติวันนี้เนี่ย เนี่ยมาเจอกันแล้วก็กอดกันนัวเนียอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็พูดกับเขาว่าวันนี้ยังเข้าไม่ได้นะ อย่างนั้นอย่างนี้เป็นวันอัปมงคลยังไม่เข้าบ้านนะลูก สักพักเดียวเขาเดิน ออกจากเราไปเลย
ไม่ตั้งใจ
ไปนั่งแล้วก็ก็ เรียกเขามา รออาหารมาทานอาหารเสร็จก็เดินออกไปอีกเนี่ย ดูดิไปนั่งอยู่ตรงนั้นโดยไม่มีอะไรเลยนะเห็นไหมเนี่ย แล้วเขาก็มองมาทางเราเนี่ยปัจจา เหมือนกับไม่พอใจดูดิ เออ ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่บอกเขาไปแล้วว่าว่าไม่ไม่นั่น น่าจะงอนแหละ เราเราเข้าเข้าไปหาเขา อ่าเขาก็อ่านิดนึงกับเรา แต่เมื่อกี้เรามาสักพักคุยเขาเขาก็ออกไปนะ เราคิดว่าเราจะไปง้อเขาไหมเขาเราไม่ง้อเขาก็มาหาเรา ตอนไลฟ์สดตอนแรกเลยเราก็นั่งโนเนียกันสักพักหนึ่ง เขาคงนึกขึ้นได้อะ ก็เลยงอนต่อ นู่นไปนั่งเลยเดี๋ยวเราไม่มีความเหตุผลแล้วต้องไปนั่ง เปลี่ยนนายวันนี้ลุกมา มาเร็ว มาหาพ่อลุกมา
แต่ลง
มาเร็ว ไปเดี๋ยววันที่หนึ่งพ่อพาไปเที่ยวนะพาไปกายภาพบำบัดลูก
ประมาณชั่วโมงนึง ไม่ถึงดีเท่าไหร่ดูว่าชั่วโมง
เดี๋ยวก็เข้ามาใกล้ๆแล้วผมก็ จะไปละ เดี๋ยวนะผมกลับกล้องก่อน
ไม่เอาเหรอ ไม่ง่วงใช่ไหม งั้นเดี๋ยวต้องรอเขาทาน
โอเคลูกจ๋าแน่หันหน้าหนีนะ หันหน้าหนีนะที่รัก อืมพ่อขอโทษนะลูกนะ เปลี่ยนนาย เป็นไรลูกหืมหนูเป็นอะไร งอนอะไรพ่อลูกน่ะ เปลี่ยนนาย เป็นอะไรลูกหืมงอนอะไรพ่อ หืมอะไรลูก หา ไปหนูไปเข้าที่นอนได้แล้วลูกไป
โอ้ยยัง บอก
ไปลูกไป
เบาอยู่
ไม่มีอะไรหรอกลูกพ่อก็ยังเหมือนเดิมแต่พ่อเอาเข้าบ้านเองแต่ให้มันดูเลิกดีๆก่อนหนูจะได้อยู่ อยู่เย็นเป็นสุขไงลูก นะ อืม เขาเห่าไหมไม่ไม่เห่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อืม เปลี่ยนนาย ลูก ตา
เปลี่ยนน้ำก่อนเดี๋ยวพอเปลี่ยนน้ำก่อน
มาพ่อหอมทีเด็กพ่อจะกลับละ อืม รักหนูที่สุดเลยรู้ไหม อืมไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพ่อเอาเข้าบ้านเองนะเดี๋ยวดูเลิกดีๆหนูไม่ต้องงอนพ่อนะลูกนะ อืมรักหนูที่สุด ตรงตรงนี้เย็นนะโอ้แอร์มาลงตรงเนี้ยมาตรงนี้ต้องเย็นไง อืม อืมแต่พ่อเลื่อนที่นอนมาตรงนี้ไหมลูกเอาไหม เห็นหนูนอนตรงนี้ไหมลูก ลองดูนะ หนูจะนอนไหมตรงเนี้ย ได้ อ่าหนูจะได้นอนตรงนี้ลูก ตรงนี้เย็น หนูนอนหนูก็ขึ้นไปเลยนะลูกนะ
ตอนกลางวันก็เปิดพัดลม
เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ฮะ
วันนี้นอนทั้งวันเลยแหละ
ดูไม่ค่อย คึกคักเท่าที่ควร
เย็นคึกแต่เมื่อเย็นตอนเย็นอะคึก
นี่เราดูเหมือนเขาแบบตึงๆนะ ดูดิมองเขาชอบตึง
อะไรลูกหนูก็นอนดิคุยกับพ่อเขา
ๆงอน ตึงๆ นะนอนนี่ดีกว่าเดี๋ยว
แต่ปกติก็จะนอนตรงนั้นประจำ จะนอนตรงนั้นประจำ
แง่แง่แง่แง เป็นอะไรลูกคนเนี้ย หนูเป็นอะไร ไม่รู้ตาก็ เชื่องเชื่อง มีอะไรลูก มีปัญหาหัวใจเหรอ นะ เป็นอะไรครับ ดูนี่ไม่กระดิกไม่อะไรไม่ นิ่ง อ่ะนอนไปเลย แล้วแต่นะ ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรพ่อจะหันกล้องให้ กำลังหนูนอนในลูก อืม จะไปไหนกันเธอ
ตรงที่นอนเขา
กินน้ำกินน้ำ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง เออ แล้วก็กินอาหารต่อ เอ๊ะแอบมากินอาหาร แอบมากินอาหารในตูด อืมน่ะพ่อหยิบลงให้นี่ลูกอ่ะ อืมเอาไปหยิบเอามามันหนึ่งเนี่ยไอ้แผ่นๆเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในไอ้ถุงอยู่ถุง
นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่นะ
นี่แกะมาดิ
มันมีถุงเดียว
แกะมา หิวหิว
หมดแล้วเลย
เอาลูก เอออุ้ยนี่กินไม่ได้ เออโอ้ยเดี๋ยวพ่อแกะให้ ต้องหักนะลูก เดี๋ยวที่ลูกพ่อหักให้อืม อืม ถือว่างอนว่ายอมให้อาหารกิน ไม่ต้องแอบมากินเอง ชามมันล่นนะลูกพอจับไว้ให้ อ่ะนี่นี่อันนี้ลูกเหลือนี่ นี่ นี่โอ้ อ่ะวางที่เดิม เดี๋ยวผมไปนอนแล้วล่ะ ไม่นอน
เดี๋ยวก่อนต้องรอถ่าย
ไม่นอน
ประมาณสี่ห้ารอบหนึ่ง
โอเคครับเพื่อน
ไม่เอาไม่กินไม่กินขยะ
ๆนะ สงสัยจะงอนนะ
ใช่ได้เวลา
สงสัยจะเป็นอารมณ์ ทำหมันมาเนี่ยดูดูเขาเดินเนี่ย นี่ไปหน้าประตูอีกอะ
เขาขี้แถวนั้นแหละ
อะไรขี้เขาจะแข็งไม่เป็นไรหรอกเราค่อยเก็บเอา
เก็บเอา
อืม
เมื่อคืนก็เก็บเอาเกือบตีสองอ่ะ
โอ้โหคืนนั้นไปนอนวันที่ยี่ก่อนยี่สิบเจ็ดไปนอนที่โรงแรมอะ โหเป็นเร่งเลย
ตอนแรกตอนสี่ชั่วโมงกว่า
นะมีชำเลืองมองเราด้วยนะ
พอตอนตีสอง
มาลุกมา นี่
นี่แหละเนี่ย
มาพ่อมาลุกมา
ใกล้แล้วใกล้แล้วก็ดี
ไม่มาไม่มาดูดิ
ไม่มีเวลา
เออวันนี้เขาแปลกแปลกมากเลย เขาไม่มาหาเราเลย
ประมาณสี่ชั่วโมงกว่านี่เป็นรอบหนึ่ง
น่าจะงอนจริงๆนะ เออ เออปกติอยู่ เรามาหาเขาก็จะแบบเออนัวเนียอยู่กับเราต้องจนกว่าเราจะกลับ นี่ก็ไม่สนใจเลยนะ งอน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  สงสัยอยากจะมาอยู่บ้านจริงๆเนี่ย เปลี่ยนนาย หนูกินน้ำยังอะลูกมากินน้ำนี่ ลุกมา เดี๋ยว มาเร็ว เปลี่ยนนาย พ่อกลับแล้วนะ เดี๋ยว ในข้างนอกมีเสียงหมาเห่า อืม อื
ได้ยินเสียงเหรอ
งอนแล้วล่ะงอนแล้วจริงๆเลย เป็นไงครับ มานี่ลูกมา หาพ่อมาลูกมา เปลี่ยนนาย นี่มานี่ เปลี่ยนนาย นี่เร็วนี่ยังเหลืออยู่เร็ว โหไม่หันมามองเลยอ่ะนี่ลุกมา นี่ มาเร็ว ไม่สน
เปลี่ยนอะไรครับ
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับหนู
เปลี่ยนอะไรครับ
อย่ามายุ่งกับหนู ไม่สนใจใยดี อ่ะตามใจนะโอเคพ่อไปแล้วนะ อืม ลุกขึ้นนะไปแล้วนะพ่อไม่สนละกลับละ ไปแล้วไปแล้ว
ต้องใส่น้ำไปเตียงเลย
เออเขาไม่ลุกเลยนะ เออไม่สนใจจริงๆด้วย ไปละ
บอกอะไรบอกต้องเปิด
เออไม่ลุกด้วย นี่ประตูปิดก็ไม่ลุกไม่ลุกด้วยนะ ไม่ตามไม่อะไรเลยนะ เออ มาลุกเร็ว ไม่สน มาลุกมาเร็ว หาพ่อมาเร็ว มานี่มาลุกมา เออไม่สนใจด้วยไม่อะไรเลย มาเร็ว นี่ลุกมานะ โกรธ บอกสองวันละแล้วจริงๆมันวันไม่ดีอ่ะมันเป็นวันไม่ดีจริงๆ วันนี้ก็วันอัปมงคล ไม่ควรทำอะไร มาลุกมา เร็ว
ไม่สนไม่
ไม่ลุกไม่ไป
ไม่ถามผมเมื่อคืนนี้เลย
ปล่อยแล้วโอเค โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องยอมเขา โอเคนะครับ นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ แต่พรุ่งนี้นะครับประมาณสองทุ่มนะสองทุ่ม สองทุ่มเดี๋ยว ให้น้องจัดการให้ ที่ห้าล้านดวงใจแล้วนะ หนูจะไปไหมลูก ไม่ลุกเหรอ
มานี่มามานอนกันนี่ มาหา
ไม่ลุกก็ไปนอนลุกไป
มามาแล้วลูกมา
เออแปลกมากวันนี้ เห็นผมแล้ววิ่ง ดีใจตะเกียกตะกาย คิดว่ามารับกลับมั้ง คุยไปคุยมาบอกยังนะลูกนะ เปลี่ยนไปคนละคนแล้วเดี๋ยวนี้ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ โอเคงั้นก่อนไปต้องหอมลูกลูกก่อนนะ โอเคเดี๋ยวพ่อหอมหนูก่อนนะก่อนที่พ่อจะไปนะ พ่อไม่ได้งอนหนูนะพ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อรู้พ่อรู้พ่อรู้ แน่ อืมอืม โอ้ลูกรักคุณพ่อมานี่มานี่มานี่อ่ะ มามาลูกมาโอ้ กอดก่อนหน่อย โอเค รักหนูนะ อือหืออืม อืม อืมหอมที่สุดอืมหอมที่สุดเลย อืมน้องงอนพ่อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเลิกดีเดี๋ยวพ่อมารับนะลูกนะ ไม่ต้องห่วงครับ หนูก็อยู่กับพ่อแน่ๆอยู่แล้วไม่ใช่พ่อทิ้งที่ไหนแล้ว นะแต่วันนี้เลิกมันไม่ดีจริงๆอย่าลูก ยังไม่อยากพาหนูเข้าไปในวันนี้นะ นะเข้าใจพ่อนะลูก โอเค เข้าใจนะ ไปอือว่าลูก จะไปอือไหม อ่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องของยายพรเนี่ยไม่เป็นไร อ่ะมานั่งตรงนี้อีกแล้ว โอเคเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน นี่ดึกละ ปวดอึเหรอ
ใช่ ต้องรอเดี๋ยวประมาณสี่
อืมเดี๋ยวยายพรพาไปปวดอึใช่ไหมลูก เขาไม่อยากอึใส่พ่อใช่ไหมก็เลยไม่อยากให้พ่อใกล้ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผม น่าจะปวดอึเดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาถ้าเขาอึจริงๆแล้วก็ เอาโมตาเอานี้มาเขี่ยเอา มือมาเขี่ยให้เปิดประตู โอเคนะครับขอบคุณมากทุกทุกท่านนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดี